กรี๊ดภาพล่าสุดของณเดชน์ญาญ่าโฟกัสแหวนโผล่นิ้วนางข้างซ้าย ชาวด้อม เอ็ม วาย ฟินสลบเมื่อณเดชน์คูกิมิยะลงภาพดินเนอร์หวานกับสุดที่รักสาวญาญ่าอุรัสยา พร้อมแคปชั่นสั้นๆที่ทำเอาคิดไปไกล แถมงานนี้แฟนๆยังโฟกัสเจอแหวนวงโตโผล่ที่นิ้วนางข้างซ้ายของสาวญาญ่าซะด้วยหนีไม่พ้นเม้นแซวกันใหญ่อะไรยังไงกันเอ่ย สำหรับณเดชน์ญาญ่าเปิดตัวคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งหลังจากเปิดตัวก็มีกระแสข่าวลือเรื่องชีวิตคู่ให้แฟนๆได้ลุ้นตามออกมาเป็นระยะระยะ อย่างข่าวที่ว่าหนุ่มณเดชน์ซื้อที่และสร้างบ้านราคากว่า หกสิบ ล้าน ก็มีกระแสลือกันว่าจะใช้เป็นเรือนหอเตรียมแต่งงาน จนคุณแม่อย่างแม่แก้วสุดารัตน์ออกโรงเคลียร์แทนว่าสร้างจริงแต่เป็นบ้านของครอบครัว รวมไปถึงการตกเป็นข่าวถูกโยงเป็นหนึ่งในคู่รักคู่ดังของวงการที่กำลังจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ แต่อย่างไรก็ตามคนใกล้ชิดทั้งคู่ก็ออกมาปฏิเสธไปแล้ว โดยบอกว่าข่าวนี้ไม่ใช่ณเดชน์ญาญ่า เรื่องแต่งงานสำหรับคู่นี้ยังอยู่ในอนาคตอีกหลายปี